กรรมการถามว่าเต้นได้ไหมนะคะแหมก็โชว์ cover เพลงดังไปเลยค่ะ ฟ้ารักพ่อต้องมานะคะนาทีนี้ จนเข้ารอบ สาม คนสุดท้ายไปเลย เรียกว่าขายขำได้ขายสวยได้ค่ะ เจสิรินนาคประสิทธิ์นะคะเลยมีแฟนนางงามแซวบอกว่า โอ้โห สวยขนาดนี้ แอนโทเนียหนีมาประกวดมิสทิฟฟานี่หรือเปล่านะคะเพราะว่าคมเข้มเหลือเกินค่ะ แถมมีดีกรีมงใหญ่บนเวทีอินเตอร์มาก่อน คือรองอันดับหนึ่ง Miss International Trans สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศปานามานะคะเป็นหนึ่งในนางงามประสบการณ์สูงที่เลือกมาตามฝันอีกครั้งค่ะ บนเวทีใหญ่สำหรับสาวข้ามเพศในไทย Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบสาม นะคะปีนี้ก็ได้เห็นนางงามหน้าเก่ากลับมาแก้มือกันหลายคนค่ะ เช่นเดียวกับปีใหม่สรุดา ธนาดุลกุลนันท์นะคะ ชื่อนี้แฟนนางงามเวที Miss Tiffany รู้จักดีค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาประกวดแค่ครั้งสองครั้งคุณผู้ชมค่ะ ครั้งนี้คือครั้งที่ ห้า ของเธอแล้ว แล้วบอกเลยขอเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตนะคะ ก่อนอายุจะเกินเพดาน ยี่สิบเก้า ปีค่ะ มาทุกครั้งก็จบที่ตำแหน่ง top สิบ ทุกรอบแหมเหลืออีกนิดเดียวนะคะจะได้จับไมค์ตอบคำถามแล้ว แต่ปีนี้กลับมาใน Best Version ค่ะ พร้อมเรื่องราวชีวิตในฐานะสาวไทยข้ามเพศคนแรกเลยนะคะ ที่ได้ไปเป็นพนักงานต้อนรับของสายการบินชื่อดังในสหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากหวังถึงมงกุฎใหญ่ก็อยากจะลบภาพนางงามหน้าช้ำที่ใช้เรียกนางงามที่กลับมาประกวดหลาย ๆ รอบแต่ไม่สมหวังนะคะ รวมถึงอยากให้เห็นความหลากหลายใหม่ ๆ เกิดขึ้นบนเวทีสำหรับสาวทรานในไทยด้วยค่ะ
ปีใหม่อยากจะให้เวที Miss Tiffany ยกระดับเวที ให้เท่าเทียมกับเวทีผู้ชายเวทีผู้หญิง ซึ่งเหมือนเป็นการประกวดความงามก็จริง แต่ว่าประกวดเพื่อที่จะเป็น inspiration ให้กับทุกเพศมากกว่าค่ะ ดังนั้นจึงเอาความสำเร็จตัวเองมาบวกกับองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็อยู่ในสังคมมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี ดังนั้นปีใหม่รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่จะนำพาตัวเราไปเป็น Product ขององค์กร แล้วก็ทำให้องค์กรเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็ inspiration เด็กในรุ่นหลังๆได้
บอกว่าปีใหม่นางงามหน้าช้ำ
ขอบคุณค่ะ และรอดูนะคะ Miss Tiffany twenty-fifth Anniversary ปีใหม่สรุดาค่ะ
มองว่าจริงๆ คนที่จะเข้ามาทำงานในอยู่ในองค์กรของทิฟฟานี่ได้อะค่ะ ก็น่าจะทำงานที่มันหลากหลายด้านมากขึ้น นอกจากการที่เราจะเป็นนางโชว์แล้วก็รับแขกทัวร์จีนนะคะด้วยส่วนตัวแล้วเจสซี่มองว่าเจสซี่สามารถทำงานด้านสังคมทำงานเกี่ยวกับชุมชนได้ ดังนั้นตรงแล้วตรงนี้คิดว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่นางงามหลายๆคนนะน่าจะยังขาดอยู่ และนี่ก็เป็นจุดแข็งของเจสซี่ที่เจสซี่มองว่าเจสซี่มี
นับจากตัวโยละกันโยมาประกวดมิสทิฟฟานี่โยก็ได้อะไรจากการเป็นมิสทิฟฟานี่เยอะไม่ว่าจะเป็นทักษะการพูดที่แบบมีทักษะการพูดที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือว่าทักษะการเป็นนางแบบหลายๆคนมองเห็นในข้างนอกว่าอุ๊ยโยชิไม่สามารถเดินแบบได้หรือว่าโยชิไม่สามารถทำแบบนี้แบบนี้ได้แต่พอเขาเห็นเราโชว์ศักยภาพบนเวทีอะค่ะเขาก็ได้รู้ได้รู้ว่าเออจริงๆเราสามารถทำตรงนี้ได้โยคิดว่ามิสทิฟฟานี่สามารถต่อยอดได้กับทุกคนแล้วก็ทุกแผนกอาชีพและทำให้เสียงของเราเนี่ยแบบใหญ่ขึ้นคนฟังเสียงเรามากยิ่งขึ้น
มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้เห็นตัวแทนสาวทรานส์ในแวดวงการแพทย์ ตบเท้าเข้ารอบสุดท้ายมากกว่าทุกปีค่ะ เช่นตัวต่อลพัทลดานะคะ โค้ชอาสา นักศึกษาแพทย์ด้านรังสีเทคนิคค่ะ และก็ทำงานจิตอาสาเพื่อคนหูหนวก สื่อสารภาษามือนะคะ ตัวแทนสาวทรานส์ที่ประกอบอาชีพพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก็ส่งภาพ portrait เข้ากองด้วยชุดเครื่องแบบนางพยาบาลเลยรวมถึงนะคะหมอบรูซค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ช่อง TikTok นะคะคุณหมอเวชปฏิบัติทั่วไปและนักเพศวิทยาคลินิกค่ะ ให้ความรู้เรื่องของการใช้ฮอร์โมนและเพศศึกษากับเด็กวัยเรียน แล้วก็มีไวรัลนะคะร้องเพลงแรปการใช้ยาฝังคุมกำเนิดด้วย
หมายเลขสาม
การคุมกำเนิดมันมีหลายอย่างถึงอย่างยากินยาฉีดยาฝังดีสุดยกให้ยาฝังคุมได้ปังๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ได้ยาวๆสามปีห้าปีวิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายใช้เวลาแค่สองนาทีเป็นยาปูผ้าฉีดยาชาเสร็จแล้วก็ฝังเรื่องเดียวเสร็จแล้วกลับบ้านอย่างปลอดภัยมีเซ็กยังไงก็มั่นใจในกว่า ยี่สิบสองปีทั่วไทยวันนี้จัดไปเดี๋ยวหมอมุสทำให้ดูนะคะ
โอ้โห
แรปเหรอคะ
แรปสดค่ะ
อ่อนแรปเนาะ
ให้ความรู้นะ ในเวลาไม่นานนะคะแบบนี้กรรมการกดปุ่มเลยค่ะ
จ้ะ
โควต้า Fast Track ผ่านเข้ารอบไปเลยนะคะ ก็พอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางโซเชียลด้วยนะคะ หมอบูสค่ะบอกว่ายิ่งมีแพลตฟอร์มกระจายความรู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีค่ะ
ค่ะ
และก่อนหน้านี้ก็เคยนะคะ recap ละคร ThaiPBS ด้วยนะคะ เรื่อง The Intern หมอมือใหม่กับอินฟลูเอนเซอร์ด้านการแพทย์ด้วย ก็ประทับใจค่ะที่เห็นสื่อบันเทิงบ้านเรานำเสนอตัวละครแพทย์หญิงข้ามเพศนะคะ และตอนนั้นก็เลือกนักแสดงเพศหลากหลายโยชิรินลดามารับบทค่ะ จึงอยากเห็นการเล่าเรื่องราวของสาวทรานในสาขาอาชีพต่างๆมากขึ้น เพื่อให้ผู้คนยอมรับความสามารถค่ะ
สำหรับตัวบูสเองนะคะถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วก็เป็นก้าวที่ดีมากๆเลยนะคะที่นำ trans มาแสดงแล้วก็เป็น trans จริงๆด้วยก่อนหน้านี้ก็มักจะมีการนำผู้หญิงมาแสดงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะบูสรู้สึกว่าสิ่งนี้คือเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับ trans และบูสก็อยากจะเห็นโอกาสเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
พลอยมองว่าสังคมสังคมทุกๆคนนะคะเขายังเขายังไม่ทราบนะหนูว่าว่าพยาบาลก็สามารถเป็นสาวประเภทสองได้เหมือนกัน และสามารถเป็นได้ดี เทียบเท่ากับผู้หญิงและผู้ชายเลย ถึงแม้เราจะมีคำว่าบุรุษพยาบาลติดตัว แต่มันโอ้โคตรเจ๋งเลยนะ จะบอกให้ ใช่ใช่ประมาณนี้หนูก็เลยบอกว่าเขาอาจจะไม่รู้หนูออกมาวันนี้เพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเราคือพยาบาล เราเป็นสาวประเภทสองเราเจ๋ง เราจะทำให้ได้
หลังรอบออดิชั่นนะคะเวที Miss Tiffany เขาเก็บตัวกันยาวๆไปอีก สอง เดือนเลย เตรียมพร้อมกับการแข่งขันรอบไฮไลท์สำคัญค่ะ คือการเดินแฟชั่นโชว์ใจกลางเมือง รวมถึงรอบวัดไหวพริบผ่านการจัดแข่งขันโต้วาทีนะคะส่วนรอบตัดสินจะมีขึ้น สี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะแหมน่าสนใจทีเดียวนะคะ